สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้ปั๊ม มารูนะครับ เอ็ม เอส สองห้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมมีผม test น้ำแล้วนะครับตัวนี้ก็ แรงดูดอัดดีนะครับ เป็นมารู หนึ่งห้าสี่หรือหนึ่งสี่สามตัวเดียวกันครับหนึ่งห้าสามนะครับตัวเดียวกันครับ ตัวนี้กับตัวนี้เพียงแต่ตัวนี้มันรุ่นใหม่กว่านะครับ ไปชนเครื่องอ่าชนเครื่องสักสองแรง สองแรงครึ่งเนี่ยสบายเลยนะครับ ตัวนี้ก็เช็คความใช้แล้วนะครับ นำไปฉีดยาฆ่าหญ้านะครับนำไปเป็นที่อัดฉีดรถก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ชนมอเตอร์สองแรงถึงสามแรงนะครับตัวนี้แรงมากครับสามสูบหกขุนนะครับ สภาพดูไม่สวยนะครับแต่แรงนะครับ เช็คให้แล้วนะครับเนี่ย เช็คความใช้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นหกขุนชักยาวนะครับ ลูกสูบเท่าตัวนี้นะครับเนี่ยปอกเท่ากันนะครับปอกเท่ากันหมดเลยนะครับลูกยางมีขายทั่วไปนะครับหาง่ายนะครับมารูยาม่านะครับ ท่านใดสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับ